เดี๋ยวใส่ไฟก่อน อืม ลูกไปหาหน่อไม้มา ก็เลยต้ม ขอบคุณนะจ้าแม่เอ๋ยแม่นางฝอยทองเจ๊ว่า <laughs> ขอบคุณที่แวะมาทักทายป้าต๋อยนะจ้าขอบคุณสี่สิบเก้าคนดูจ้า อันนี้ต้นใหญ่นี่ก็ ต้นกระเนียง ลูกเนียงลูกเนียงรู้จักกันไหม ลูกกระเนียงรู้จักกันหรือเปล่าตอนนี้มันไม่มีลูก ตอนนี้มันมีแต่ต้นอยู่ มันหมดรุ่นไปแล้ว มันไม่ใช่หน้าของมันเนาะ ก็เลยไม่มีลูก รู้จักไหมลูกเนียงเจ๊วา <laughs> ไม่เห็นลูกเนาะถ้าเห็นลูก เจ๊ว่าพอให้ดูได้ อ๋อไม่ใช่ ลูกมันหมดรุ่นไปแล้ว มันไม่ใช่หน้าของเขา ก็เลยมีแต่ใบ พุ่มสวยเลย ขอบคุณห้าสิบเอ็ดล้านคนดูจ้า ขอบคุณเจ๊วาแม่นางฝอยทอง <laughs> ที่เข้ามาทักทายป้าต๋อยเด้อ อ๋อไม่รู้จักใช่ไหมอ๋อแสดงว่ากินไม่เป็นนั่นน่ะ มันเป็นเออมันเป็นผักของคน ทางใต้ เขาเรียกว่าลูกเนียงลูกเนียง อืมมีพริกมี อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดอันนี้ก็ต้น นี่ก็ต้นกระท่อมนะต้นเล็ก ก็ ต้นมะขาม มะขามก็หนอนกินใบดู หนอนหรือว่าแมงอะไรก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยดูกินใบด้วนด้วนดู ขอบคุณจ้าสามสิบสองคนดูขอบคุณพลังเงียบนะจ้าขอบคุณระบบของพี่ยู ที่ยังช่วยดันป้าต๋อยอยู่ เมื่อวานก็ไม่ได้ขึ้น เมื่อเช้าก็ไม่ได้ขึ้น ยุ่งยุ่งอยู่ มานึกได้เอาเย็นแล้ว ก็ขึ้นสักหน่อย คลิปก็ไม่ได้ลงวันนี้ โอ้ยแต่ว่าร้อนนะตอนนี้ ไม่มีแดดหรอกแต่ว่าร้อน ขอบคุณนะจ้ายี่สิบหกคนดูจ้าขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ดู หนอนกินใบแหว่งอะ อืม หนอนกินใบแหว่งเลย หนอนมันคงชอบอะเนาะ คนยังชอบนี่ อืม อืม กินใบแหว่งใบนั่นหมดเลย <laughs> อังชอบกินของที่คนกินด้วย มันรู้ว่าอร่อย <laughs> ขอบคุณยี่สิบสามล้านดวงใจจ้า นี่ห่อเงิน เรียกว่าอะไรนะ ห่อเงินห่อทองเออแต่ว่าใบมันไหม้นะ มันแล้ง มันแล้ง มันแล้งก็เลย นี่ไอ้ต้นนี้ยังสวยอยู่ ต้นนี้ยังสวยอยู่ อ๋อ ขอบคุณสิบเก้าล้านดวงใจนะจ๊ะ นี่ต้นมะขามเขาก็ จะปลูกไว้ได้หลายต้นหน่อย ริมทางเดิน โอ้นู่นก็มะขาม เออ เจ๊วามันชัดไหมอ่ะ เจ๊วาเห็นหน้าจอมันชัดไหม ป้าต๋อยถ้าดูดูตอนหลังดูย้อนหลังที่ว่าหลงไลฟ์แล้วนะ มันจะไม่ชัดเลยอ่ะ มันจะเบอร์เบอร์ มันเป็นเบอร์เบอร์เห็นหน้าไม่ชัดของเจ๊วาชัดไหม เจ๊วายังอยู่ไหม ขอบคุณนะจ้าสิบสามล้านคนดูจ้า ถ้ายังอยู่บอกป้าต๋อยหน่อยที่ว่ามันชัดไหม ส่วนมากพอเราเราถือไลฟ์แบบนี้เนาะ มันจะวุบวับวุบวับแล้วก็มันจะไม่ชัดอะ เพราะป้าต๋อยใช้มือถือ ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม้ โอเคป้าต๋อยจะ